สวัสดีแฟนคลับชาวราศีพิจิกทั้งที่อยู่เก่าแล้วแล้วก็ใหม่อยู่แล้วก็หลงเข้ามาฟัง นะคะ ที่ออกคลิปนี้นอกจากดาวอาทิตย์ซึ่งเข้าสู่ตำแหน่งราชาโชคมันจะมีภารกิจหน้าที่บางสิ่งบางอย่างแล้ว มันมีดาวตัวหนึ่งที่โดดเด่นมากเพราะถูกกุมด้วยดาวเกต แล้วก็เข้าสู่เรือนภพที่ดีของท่าน มากๆคือเรือนภพแห่งความสำเร็จ มีเป้าหมายมีปณิธานมี ความตั้งมั่นอย่างไรก็แล้วแต่จะมี ภาษาจิตวิทยาบอกว่าแรงขับแรงจูงใจแรงบันดาลใจอะไรก็แล้วแต่มันมีแนวโน้มที่จะหาหนทางเจอสำหรับคนดวงดี ขอเบรกนิดนึงนะคะเพราะนี่คือคำทำนายภาพรวมของดาวจรณปัจจุบันเท่านั้นไม่ได้ทำนายพื้นเพหรือพื้นดวงของใครทั้งสิ้น 23 มิถุนายนจนถึงวันที่ 19 กรกฎาคมวันนี้วันที่ 15 วันนี้วันที่ 15 มิถุนายน 2568 ที่ออกคลิปนี้แล้วดาวเข้าอีก 8 วันที่เหลือ ดังนั้นหลังวันที่ 23 มิถุนายน 2568 ดาวพุธ ซึ่งเข้าดาวธรรมชาติของดาวพุธ มันคือดาวสุจิปุลิ สุตตะฟังจินตะคิด สุจิปุปุชาถามลิขิตเขียน ฟังคิด ถามเขียน ก็เราพูดง่ายๆไหม สุจิปุลิฟังพูดอ่านเขียน ประมาณนี้ค่ะมันก็ใกล้ๆกัน ดาวเนี้ยมันคือดาวหัวใจนักปราชญ์ เราจะเป็นนักปราชญ์ได้ เราจะใช้วิธีไหนโดยส่วนมากเราก็นั่งเรียนเขียนอ่านกันนะคะ ดังนั้นในเมื่อดาวนักปราชญ์เข้าสู่เรือนภพแห่งความสำเร็จ นะคะ หลายคน ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้วิชาการก็คงจะศึกษาเรียนรู้วิชาการส่วนในสายวิชาการก็คงจะทำงานวิชาการสำเร็จ ลุล่วง แต่เหมือนที่บอกไม่ได้ทำนายดวงใครนะมันก็เป็นแค่ดาวจรเพราะว่าพื้นดวงของแต่ละบุคคลคำว่าพื้นดวงบางคนสงสัยว่าคืออะไรคือดาวที่เอามาจากวันเกิดค่ะพอผูกดวงปุ๊บดาวเห็นตอนแรกวันเราถามหาวันนั้นปีเกิดกันนั่นคือคำว่าพื้นดวงชะตาก็คือพื้นวิถะ คือผลสรุปการกระทำดีชั่วจากอดีตชาติจากร่างเดิมของเรามานะคะจากร่างเดิม ดังนั้นในเมื่อนักปราชญ์เข้าเรือนภพที่สำเร็จแล้วที่สำคัญ มันมีความพิเศษอย่างหนึ่ง คือมันถูกกุมด้วยดาวเกตค่ะ ถูกกุมด้วยดาวเกตดาวเกตก็จะกระตุ้นให้ดาวพุธมีพลังมากยิ่งขึ้นนะคะแต่เอาง่ายๆถ้าบอกว่าพลังแบบไหน แยกเป็นรายวันเกิดแล้วกันคนเกิดวันอาทิตย์การเงินการทองการโชคโอ้ความสุขความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างโอ้จะสมหวังเหลือเกินหลังจากที่อับเฉามาเนิ่นนาน คนเกิดวันจันทร์โอ้จะมีอำนาจวาสนาบารมีจะมีบุญเก่านู่นนี่นั่นเข้ามาตอบโจทย์ คนเกิดวันอังคาร บางคนสุขภาพแย่มานานก็สุขภาพดีขึ้นนะคะสุขภาพดีขึ้นก็รู้สึกโอ้ชีวิตสดชื่นเหลือเกินโอ้หรือบางคนกำลังสรรหาความเจริญเติบโตอยู่ก็จะได้รับการ สัญญาณบางสิ่งบางอย่างเข้ามา คนเกิดวันพุธกลางวันตัวคุณเองกับคนรอบข้างคนในสายเลือดคนในครอบครัวหรือคนที่ติดต่อก็จะมีปัญญาเพิ่มมากขึ้นมีความชาญฉลาดเพิ่มมากขึ้นหรือตัวท่านเองรู้สึกว่าคิดอะไรมันแตกป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะมันเหมือนปัญญาญาณเข้ามา คนเกิดวันพฤหัสบดีความเจริญเติบโตความมีชื่อเสียงความมากบารมีความมีเครดิตใครจะกู้ยืมอะไรก็แล้วแต่หรืออยู่ๆในวงการ อาชีพได้รับการยกย่องเชิดชูนะคะสอบอะไรก็อาจจะติดคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์บางคนอยากจะได้ทรัพย์ได้สินได้บ้านจักรยานไหมรถมอไซค์ไหมรถ chopper ไหม รถลัมโบกินี่ไหมหรือรถไถนาหรือเปล่าอยากจะได้เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวไหม ถ้าบางคนอาจจะไปเซ็นสัญญากู้ยืมเงินอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อซื้อทรัพย์สินเหล่านั้น ก็ได้ดั่งใจค่ะสำหรับคนดวงดีคนเกิดวันเสาร์ก็พิจารณาให้มากหน่อยเพราะว่าถ้าทำอะไรที่มากเกินไปพูดมากเกินไปหรือ ใช้หัวสมองมากเกินไประวังปวดหัวคนเกิดวันเสาร์ เบรกไว้นิดนึงในเรื่องของความดีงามแต่ถ้าอยู่ในสายของแก้ไขปัญหาโอกาสที่จะแก้ไขปัญหา แล้วลุล่วงก็จะมากคนเกิดวันพุธราหูพุธราหูงาน ลาออกจากงานจะไปสมัครงานใหม่ยังไม่ได้สัญญาณสักทีหนึ่งหลังวันที่23มิถุนายน68ก็คืออาจจะได้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเรื่องงานหรืออยากจะทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องงานด้วยนะภารกิจหน้าที่ที่คุณทำอ่ะ มันอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้มันเงินงงเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านั้นไงก่อนวันที่23มิถุนายนนะคะ บางคนก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแต่เราตัดสินใจไม่ได้เรายังงงๆเออๆอยู่เพราะว่าการผ่องถ่ายจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งถ้าใจไม่แข็งพอมันจะมีอาการหลายสิ่งหลายอย่างคนที่ใจเด็ดรวมถึงคนที่ใจดำถ้าจะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างเขาจะทำไปเลยค่ะเขาจะลุยไปเลยนะคะแต่บางคนพฤติกรรมของมนุษย์มันไม่เหมือนกันไงบางคนโอ้ยอ้อยอิงอยู่อย่างนั้นแหละโอ้ยบางคนโอ้ยไปแล้วปลอดภัยหรือเปล่าโอ้ยบางทีจะเลิกผัวเลิกเมีย ตัดสินใจนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะมันไปไม่ได้คำว่าไปไม่ได้ คนเราอยากหนีทุกข์คนเราอยากหนีทุกข์ถ้าใครที่ ยังทุกข์ในเรื่องนั้นๆอยู่มันคือกรรมยังไม่หมดค่ะคนที่หมดกรรมคือเขาจะไม่ทุกข์ในเรื่องนั้นๆไม่ว่าเรื่องเจ็บเรื่องปวดแค่ไหนเรื่องคนอื่นเขามองย่ำแย่จะเป็นจะตายสำหรับคนที่หมดกรรมอะค่ะมันจะหมดความรู้สึก การหมดกรรมคือความหมดความรู้สึกไม่ว่าจะสมมติกรรมเรื่องของความรักคือหมดความรู้สึกไม่รักแต่ไม่ได้เกลียดนะคะแต่รู้สึกมันหมด อาการนั้นคือการหมดกรรม ถ้าสมมุติว่าทุกเรื่องหนี้มากๆเลยทุกมาตลอดอยู่ๆคิดได้ หนี้ยังอยู่นะคะ หนี้ยังอยู่แต่เผอิญหมดทุกไป ก็เข้าใจชีวิตก็หาเงินใช้หนี้ต่อไปอะไรประมาณนั้นแหละค่ะนะคะดังนั้น ในเมื่อ ดาว พุธ หนึ่งในความสำคัญนอกจากดาวพุธคือดาววิชาการดาวความชาญฉลาดแล้วนะคะคุณกำลังมองภาพรวมทุกคนเลยค่ะกำลังใช้ความฉลาดหลักแหลมที่มีไปทำ ไปทำเรื่องอะไรก็คนแต่ละวันไปทำเรื่องอะไรนั่นแหละนะคะดังนั้นความชาญฉลาดของดาวพุธที่เข้าสู่เรือนภพที่ดีและกลุ่มถูกกลุ่มด้วยดาวเกตนะคะสมองของคุณจะถูกใช้งานเพื่อความเจริญเติบโต ภาพรวมเลยเพื่อความสำเร็จ เพื่อสิ่งที่ต้องการ คุณกำลังใช้ชีวิตตัวเองขับเคลื่อนไปด้านใด นะคะจะมากจะน้อยผลจะมากจะน้อยก็เหมือนที่บอกว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลอีกทีหนึ่งนะคะแต่เมื่อดาวท่านเข้าสู่ในที่ดีแล้วท่านก็เป็นดาวดีธรรมชาติของท่านเป็นดาวดี นะคะดาวดีก็คือดาวพุธท่านเป็นดาวดีถ้าไม่ใช่ดาวเสาร์หรือดาวอังคารดาวบาปเคราะห์ ท่านกำลังส่งเสริมให้คุณนะคะกำลังคิดหรือกำลังเปลี่ยนแปลงแล้วที่สำคัญ ดาวพุธเป็นท่านเป็นเจ้าเรือนภพมรณะ มรณะด้านดีคือเงิน คือโชคคือโอกาสบางคนสาย เล่นหวยตลาดหวยหรือตลาดทุนเนี่ยค่ะพวกเทรดเดอร์ทั้งหลายนะโอกาสที่จะได้อะสำเร็จมากเลย สำหรับคนดวงดี เบรกไว้นิดนึงอย่าเพิ่งดีใจนะคะเพราะดิฉันไม่รู้พื้นดวงของคุณนะ ดิฉันไม่ได้รู้พื้นดวงชะตาที่ดาวมาจากวันเกิดของคุณฉันไม่รู้ เอออาจารย์ทำนายไม่ตรงจะไม่ตรงจะตรงได้ยังไงก็ไม่ได้ทำนายท่านน่ะ ทำนายแค่ภาพจร ด้านดีของมรณะก็คือเงินคือทองคือโชคคือโอกาสบางคนถูกหวยรวยลอตเตอรี่นะสงครามอิหร่านกับอิสราเอลเกิดขึ้นทองขึ้นน้ำมันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะใครที่เทรดเดอร์ทองก็อาจจะขึ้น ทางที่ที่ฉันทำนายไว้ว่าอ้าวดาว ในเดือนมิถุนายนระวังทองคำมันจะร่วงนะเดี๋ยวมันขึ้นแล้วระวังร่วงยังไม่ขึ้นสูงสุดนะคะขอเตือนเทรดเดอร์เรื่องของ gold เรื่องของทองคำนิดนึง นะคะพอมันขึ้นแล้วระวังร่วงแต่ถ้าบอกว่าเอ้ยมันติดดอยมา 52,000 จะขายในมันขึ้น 53,000 ก็รีบขายก่อนแต่ถ้าบอกว่าอุ้ยมันขึ้น 54,000 40,000 55,000 56,000 มันขาดทุนกำไรก็ช้อนซื้อสิคะ อะไรประมาณนี้ค่ะพวกคุณก็คงเก่งกว่าดิฉันอยู่แล้วล่ะไอ้เรื่องการเทรดนั่นน่ะนะคะส่วนเทรดหุ้นนะคะถ้าหุ้นบางตัวถ้าคนดวงดีก็คงจะขึ้น แต่ มันก็มีข้อแต่อยู่บ้าง ไอ้เรือนภพมรณะ มันคือเรือนแห่งการบาดเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยบางคนทำงานมากแล้วปวดหัวไหมบางคนโอนเงินเข้าแล้วอยู่ๆเป็นทุกขลาภหรือเปล่าบางคน อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องเคลียร์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นด้วย มันปวดที่ไหนมันเจ็บที่ไหนที่สมองและก็ที่ความคิด ดังนั้นใช้หัวสมองก็เครียดให้น้อยลงคิดให้น้อยลงแล้วก็หรือคิดให้แบบด้านดีๆนะคะไม่เกี่ยวกับรักไม่เกี่ยวกับโลภไม่เกี่ยวกับโกรธไม่เกี่ยวกับหลงอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะเป็นการผ่อนหนักแผ่นเบาอาจารย์ครับผมขอวิธีแก้หน่อย วิธีแก้ดาวพุธ มันเป็นเรื่องของความคิด ปรับระบบความคิด ถ้าเรื่องความคิดตามจิตให้ทัน ก็ฝากคลิปของหลวงพ่อปราโมทโช แต่คนที่จะฟังคลิปของท่านได้ต้องผ่านการฝึกในระดับหนึ่งมาแล้วก็เข้าใจเรื่องกายกับจิตพอสมควร นะคะโดยเฉพาะสายปฏิบัติธรรมจะเริ่มเข้าใจอย่างที่ฉันเริ่มเข้าใจบางสิ่งบางอย่างหลังจากที่มาฟังหลวงพ่อ ดังนั้นในเมื่อดาวพุธท่านก็ไม่ได้สะอาดท่านเอาอาโชคมาให้อาจจะเป็นทุกขลาภถ้ามันมีเรื่องของการบาดเจ็บปวดไข้ได้ป่วยมันอยู่ที่หัวสมองของคุณถ้าคุณเคลียร์ในระบบเรื่องของการคิดได้คุณก็อาจจะปลอดโปร่งโล่งสบาย แต่ความโชคดีมากกว่านั้น ดาวพุธ ท่านเป็นเจ้าเรือนแห่งโอกาส นะคะ โอกาส สำหรับใครที่รอโอกาสบางสิ่งบางอย่างอยู่ สำหรับใครที่รอโอกาสบางสิ่งบางอย่างอยู่ มันเป็นช่วงที่คุณต้องรีบตัดสินใจ ดาวพุธคือสมองการตัดสินใจความฉลาดหลักแหลมของคุณจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะแต่ คุณอย่าลืม พื้นดวงของคุณการตัดสินใจไม่ใช่ว่าจะนำทางเราไปดีหรือไปเสีย ดิฉันเคยสอบ ได้ที่หนึ่ง ในงานบางตัวแต่เจ้ากรรมนายเวรมาลวงดิฉันไป ดังนั้นยังไม่การันตีว่าการตัดสินใจโอกาสที่คุณตัดสินใจเลือกครั้งนี้พื้นดวงของคุณมันเป็นอย่างไร ตัดสินใจยังไม่ได้แต่ถ้าใครบอกว่าเอาอย่างน้อยเราก็รู้พื้นดวงชะตาตนเองอย่างน้อยเราเป็นคนลัคนาราศีพิจิกเป็นสาย sixth sense เรารู้แหละว่ามันต้องสำเร็จ ก็ตาม sixth sense ไป แต่อย่าลืม ของดีที่เราได้สุดท้ายเป็นของเสียบางทีของเสียที่เราได้มันเป็นของดีในชีวิตนี่คือสัจธรรมชีวิต นี่คือของจริง มันไม่ใช่ว่าสิ่งที่ดีได้มาเอ้ยเมียคนนี้งามมากเลยนิสัยก็เรียบร้อยตอนจีบกันเฮ้ยพอได้มามันเป็นแม่มดซะงั้น สมมุติโอ้ยผู้ชายคนนี้เราไม่ชอบใจเลยตามจีบเราตื้อไปตื้อมาไม่เห็นชอบเลย เราแพ้ความดีของเขากลายเป็นผัวที่ดีเลิศประเสริฐศรี อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันมองภายนอกไม่ได้สิ่งที่จะมองได้ที่สุดคือดวงชะตาค่ะโดยเฉพาะที่มีเวลาเกิด โดยเฉพาะที่รู้เวลาเกิด เกิดแค่ช่วงก็รู้แม่บอกว่าก่อนสว่างแม่บอกว่าไม่เกินเที่ยงค่ะอาจารย์เช้าจนถึงเที่ยง นี่คือรู้เวลาเกิดแล้วค่ะแบบไม่รู้อะไรเลยค่ะอาจารย์ไม่รู้กลางวันกลางคืน มันก็จะไม่ชัวร์ 100% เท่ากับคนที่มีเวลาเกิด ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่จริงที่สุดบนโลกใบนี้คือดวงชะตาเท่านั้นแต่ ในเมื่อท่านเป็นดาวที่มาจากคำว่าโอกาสโอกาสที่คุณจะประสบผลสำเร็จ โอกาสที่คุณจะได้สิ่งนั้นโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนหรืออะไรก็แล้วแต่ หลายท่านก็รู้พื้นดวงตนเองหลายท่านก็มีซิกเซนส์ นะคะ ถ้าบอกว่าจะเชื่อมือตัวเองแล้วเอาคำทำนายนี้ไปประกอบในการตัดสินใจก็ไม่ได้ว่ากันแต่มันผลอะไรเกิดขึ้นเป็นเรื่องของท่านนะคะเป็นเรื่องของท่านเพราะอย่างน้อย ไอการที่ดาวเกตมันมาทำให้ดาวพุธนะคะมันจะใช้หัวสมองมากถ้าบางคนเกิดการกลั่นกรองแล้วโอเควะ โอเควะ อย่างเงี้ยค่ะลุยเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ถ้าดวงท่านดีก็ลุยเลยแล้วก็สำเร็จ อย่างนี้เป็นต้นแต่อย่างไรเสีย ในการที่ดาวพุธซึ่งเป็นดาวหัวสมองแล้วก็เป็นดาวการคิดวิเคราะห์การความฉลาดหลักแหลมเนี่ยค่ะเข้าถูกกุมด้วยดาวเกตอยู่ในเรือนภพที่ดีของท่าน ขอให้ท่าน เห็นหนทางบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่คาดหวัง ก็ขอให้สำเร็จนะคะ